เค
ทีนี้ก่อนน้องเอาอันนี้ไปด้วย
อ่า
จอบไปด้วย
โอ้ยจอบจอบใหญ่เหลือเกินนะของเธอเนี่ย
จอบเล็ก
เออระวังโดนเท้านะ
จอบมันเล็กเกินเลย
ก็ได้แล้วแหละเธอก็ยังเล็กอยู่
ครับเนี่ยตัดไปแบบ
จอบเล็กเนี่ย
ตัดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อตัดอันนี้ก่อนนะ
จอบเล็กก็เหมาะกับคนตัวเล็ก
ขุดหน่อยแล้วขุดหน่อยแล้ว เอาจอบขุดหน่อยแล้ว
เนี่ยเองแล้วเวลาอยากเข้าก็เพียงแต่ยังกันเนี่ย
เอาน้องเอาจอบใหญ่ก็ได้นะจอบใหญ่ก็มีแต่น้องถือมันไม่ไหว
มันไหวเห็นไหม
เอาไหวเอาเลยเนี่ยน้องเอาเลย
อันนี้เด็ก
อันเนี้ยของน้องอะถูกแล้ว
ไม่จับคน ร้อน ฮะ อ่ะร้อนเป็นใช่ไหม ฮะ เป็นยังไง ร้อนกับร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้จับเสาดีกว่า เอาจับมือพ่อ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปดันอีก เอาดัน อืม อึ๊บ
เฮ้ยมันแจ้งแล้ว
ไม่กลัวแดดเลยนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่าไปแล้วไปแล้ว
แต่น้องป๊อปปี้ เนี่ยผมก็ยังแข็งแรงนะ
เอายกเสาช่วยพ่อยกเสาหน่อยเร็วช่วยพ่อยกเสาก่อน
เอามามามา
เอามาเอาน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
<laughs>
หนึ่งสองสาม
โอ้โอ้โอ้น้องพอเพียงแข็งแรงมากเลยโอ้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  โอ้ใช้มือเดียวเลยเนี่ยโอ้ สุดยอดเลยลูกสาวแม่
ฮะ ครับท่านคือ ผู้นำโคกหนองนานะครับท่านเป็นพัฒนาชุมชนจังหวัดกระบี่นะครับก็วันนี้ท่านได้มาเอามื้อสามัคคีที่แปลงผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ อยากรบกวนท่าน คุยอะไรเกี่ยวกับการเอามื้อหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็ เอ่ออันนี้เป็นเป็นการเอามื้อจุดเริ่มต้นของเครือข่ายโคกหนองนาระดับจังหวัด
กระบี่
ที่วันนี้มาทั้งเจ็ด จริงๆมาจะมาแปดอำเภอปรากฏว่าลำทับเขามีงานนะครับก็เป็นการรวมตัวของเครือข่ายทั้ง
ครับผม
สรุปก็คือแปดอำเภอของกระบี่มารวมตัวกันนะครับแล้วก็ วัตถุประสงค์ของการ การเอามื้อเนี่ยมันมีอยู่สามเรื่องนึงเอามื้อต้องได้เพื่อน นี่ได้เพื่อนแล้วได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
สองเอามื้อเนี่ยต้องต้องได้งาน
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวได้งานเยอะเลย สามเอามื้อเนี่ยต้องได้เรียนรู้ วันนี้ก็ผู้ใหญ่เขาก็เจ้าของแปลงเขาพาไปดูเรื่องเรื่องมอนนี่ก็ปลูกมอนเก่ง
อ่า ครับผม
อันนี้คือคือหัวใจสามเรื่อง นะครับก็ที่สำคัญก็คือ เราเพิ่มข้อที่สี่คือว่า เราเน้นงานไม่เน้นถ่ายรูป
อ่า <laughs>
อ่าเน้นงานต้องได้งาน
ไม่ไม่ถ่ายรูปครับถ่ายวิดีโอ
อ่า
อ่า
แล้วก็คือเราเดี๋ยวเราเอาข้าวมาทานร่วมกัน
ครับ
นะครับตอนนี้มีคนจองคิวแล้วเดือนเดือนธันวาเดือนกันยานี่เดี๋ยวไปที่เหนือคลองพอเดือนธันวานี่เดี๋ยวไป
บ้าน
ที่ที่คลองท่อมอ่าก็เครือข่าย
บ้านพี่กอง
สองธันวาครับ
เรามีเครือข่ายอำเภอกับเครือข่ายจังหวัดจังหวัดเนี่ยทำเดือนละหนึ่งครั้ง
ก้าวเราอีกกัน
อำเภอก็
ยืนกลางหัวนาย
ทำแล้วแต่จำนวนที่ที่อำเภอนัดกันนะครับ
ครับ
ก็ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นผมคิดว่าจะไปได้ดีเพราะว่าเห็นพลังเครือข่ายร่วมกันก็ขอให้ ท่านที่ชมอยู่ช่องนี้นะครับอย่าลืมเดี๋ยวเราจะเวอร์ชั่นสองนี่เราจะมีสินค้าโคกหนองนามาจำหน่ายด้วย
ครับ
อ่า ก็เบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับ
ท่านครับไอ้ได้ข่าวว่าคือไอ้การการเอามื้อเนี่ยคือไม่ได้ทำให้เป็นภาระของเจ้าของแปลงด้วยใช่ไหม
อ่าเราเราเน้นอีกข้อหนึ่งคือห้ามเป็นภาระเจ้าของแปลง
ครับ
นะครับวันนี้คนมาเอามือก็เอาวัสดุมา
ครับ
เอาวัเอาจอบเอาพ้ามาช่วย
ครับ
เอาอาหารมาทานร่วมกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าเราคือมาเอามือคือมาช่วยกัน
ครับ
โดยเฉพาะเจ้าของแปลง
ครับ
อันนี้เป็นหัวใจอีกตัวหนึ่งที่เราวางไว้นะครับ
คดคดห่อมาด้วย
ต้องต้องห่อมาด้วยนะ
ก็จอฟันครับ
อ่า
เห็นเห็นเห็นพี่เต๋อว่าคดห่อคดห่อ
อ่าอ๋อภาษาภาษาใต้เรียกโคตรห่อ
ห่อข้าวห่อข้าว ก็รอ
อ๋อ
ถ้าภาษาอีสานก็เรียกห่อข้าว
เดี๋ยวคราวหน้าต้องเขียนใหม่ว่าโคตรห่อมาด้วย
เออก็รอ
คดห่อมาด้วย
อ่า ครับผม
หัวหัวหัวหน้ารู้สึกยังไงบ้างครับเห็นเห็นแบบ
โอ้ผม
ทุกคนมา
ผมมีความสุขฮะที่เห็นพวกเรามามามา มาช่วยกันอย่างนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเราทำอย่างนี้ เมื่อกี้ผมนั่งคิดคำอยู่คำหนึ่งบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะรบชนะเนี่ยเขาค่อยๆรวบรวมไพร่พลนะ
ใช่ใช่
พอ ครั้งแรกเนี่ยไพร่พลมาน้อยแต่ข้างหน้ามันจะมาเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้อาจจะมาแค่ห้าสิบคน
ครับ
แต่เดือนหน้าอาจจะมาสักร้อยคน
ครับ
ของ พี่เติมเนี่ยคลองท่อมเนี่ยอาจจะไปสักสองร้อย
อ่า
คือเราค่อยรวบ
ไม่ของของของปลายพญาก็ไปได้หมดนะท่านเลย
เราค่อย อ่า
ของปลายพญารับรับรับไม่อั้น
เราค่อยรวบรวมไพร่พลไปเรื่อยๆอ่า
ของปลายพญานะ
ครับ
วันนี้มาเอามือเพื่อนเดี๋ยว งวดหน้าเพื่อนไปช่วย
ครับ
แล้วก็หาแนวร่วมไปเรื่อยๆนะครับ
อาจอาจอาจหัวหน้าคิดว่าไอการเอามื้อของจังหวัดกระบี่เนี่ยอาจจะดังถึงระดับโลกไหมครับ
เอาไม่แน่ไม่แน่เพราะว่าเราเป็นเครือข่ายธรรมชาติ
เอา
ใช่ใช่
ทำอะไรให้มันเป็นธรรมชาติอ่ะมันจะไปไกลอ่า
ครับ <laughs> ครับ
เอาทั่วเอาทั่วเอาทั่วประเทศทั่วประเทศเอา
อันนี้ผมวันนี้ผมก็ ท่านรองเนี่ยท่านผมไม่ได้เชิญนะแต่ท่านอยากมาร่วม
ครับ อ่า
ท่านนายอำเภอท่านก็อยากมาร่วม อ่าเพราะผมเล่นท่านไม่มีพิธีกรรมนะ
ใช่
ใช่ใช่
ครับมามาได้มาร่วมเราได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผม
นาเภอนาเภอนาเภอเมืองเก่งนะ
อ่า
นาเภอเก่งเก่ง
<laughs> สุดยอดเลยครับ
โอเคนะครับ
ไม่แน่นะครับการเอามื้อโคกหนองนาของจังหวัดกระบี่อาจจะ ดังไปถึงระดับโลกก็ได้นะครับขอบคุณหัวหน้ามากครับที่ได้มาพูดคุยนะครับ
ครับ ก็ก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวขอเรื่องสุดท้ายจังหวัดไหนที่ฟังอยู่ทางนี้อยากมาเอามือเราเชิญคดห่อมาด้วย
จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงกันนะจังหวัดใกล้เคียงนะ
จังหวัดใกล้เคียงมาได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ติดต่อมาแล้วผอ.สถานีพัฒนาที่ดินจะเอาเครือข่ายทฤษฎีใหม่มาร่วมด้วย
ได้
อ่า
อ๋อสุดยอดเลยสุดยอด
เดินต่อไปครับกันยาน่าจะลงได้เลย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกเขาจะไปด้วย
ครับผมสุดยอดครับ ขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ทำให้ดังนะช่องนี้
ครับวันนี้ก็เราได้มากันที่แปลงการเอามือของจังหวัดกระบี่ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวอันดับแรกก็ข้อแนะนำจะไอ้เจ้าของแปลงแนะนำตัวนะครับท่านเป็นผู้ใหญ่นะครับถึง เป็นผู้ใหญ่ที่ ได้ประกอบคุณงามความดีมานะครับมากมายนะครับเรียนเชิญเชิญท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับผมครับขออนุญาตนะครับครับสวัสดีครับผมสุชาวันสุขกับพยาบาลหมู่สามนะครับบ้านในหนังอ่าตำบลเกาะครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับก็เป็น อ่าวันนี้ก็เป็นกิจกรรมเอามือสามัคคีนะครับซึ่งตั้งพัฒนาชุมชนจังหวัดกระบี่เราได้รวมกันจัด นะครับกิจกรรมเพื่อเอามือสามัคคีนะครับรวมกันต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งตำบลเกาะครามของเรานี้มีมีทั้งหมดเอ่อของน้องนามีทั้งหมดเอ่อสามสิบสองแปลงนะครับบ้านในนั่งเรามีมีทั้งหมดเอ่อสิบสองแปลงนะครับซึ่งเป็นโคกหนองนาที่ทำในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับซึ่งตัวนี้เป็นแปลง ซี แอล เอ็ม นะครับสิบห้าไร่เป็นศูนย์เรียนรู้ของตำบลเกาะครามนะครับซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมออมมือนะครับมีการทำเซเว่นอย่างชีพมีทำอุโมงค์มอนอุโมงค์สวรสนะครับและก็มีการทำท่านเรียนรู้นะครับได้ไล่กิจกรรมนะครับซึ่งมาร่วมกับทางจังหวัดในเครือข่ายของน้องนาโมเดลนะครับ ซึ่งเป็น หมู่ที่สามกับหมู่ที่สามบ้านในนั่งตำบลเกาะครามนะครับตำบลเกาะครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ เอ่อซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็พุ่งโยงในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนด้วยนะครับถึง กิจกรรมการท่องเที่ยวโดยโดยชุมชนของเรานะครับเราตั้งเป็นเครือข่ายวิสาหกิจการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านไหนหนังนะครับ
ครับ
ซึ่งบ้านในหนังของเราก็จะมีหลายกลุ่มวิสาหกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจการเลี้ยงผึ้งโพรงกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับกลุ่มวิสาหกิจโคกหนองนาโมเดล
ครับ
นะครับกลุ่มธนาคารต้นไม้ ธนาคารภูมานะครับ และก็กลุ่มของที่ระลึกนะครับ
ครับ
และกลุ่มขนมเปิดติ้นซึ่งในกลุ่มนี้เราก็ร่วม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 ตัวมาเป็นเครือข่ายวิสาหกิจการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านในหนัง
ครับ
นะครับซึ่งเรามีการท่องเที่ยวทางทะเลเต็มวันและการทางการท่องเที่ยวเอ่อเทียบวกกับกลุ่มวิสาหกิจด้วยนะครับ
ครับ
โปรแกรมก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเก้าโมงเช้านะครับเอ่อนักท่องเที่ยวถึงท่าเรือที่เก้าเรานั่งเรือประมาณสามสิบนาทีจุดแรกเราพาไปชมหุบป่าปีศาจนะครับหรือว่าภูเขานาบีจุดที่สองเราไปเรือคายักที่ช่องลอดเขานะครับจุดที่สามเราขึ้นตามช่องชันหรือหน้าต่างมนุษย์โบราณนะครับตรงนี้เราใช้เวลาเที่ยงพอดีนะครับ
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
พอเวลาเที่ยงปุ๊บเราก็พาพานักท่องเที่ยวมากินข้าวเที่ยงที่โคกหนองนานี่นะครับ
ครับอ๋อ
อ่ามากินข้าวเที่ยงที่นี่เลยนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ทำกิจกรรมในการเรียนรู้ในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับ นะครับพอ
มีการเชื่อมเชื่อม
มีการเชื่อมกันด้วยในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจนะครับ พอเราเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเราให้นักท่องเที่ยวทำกิจกรรมด้วย
ครับ
มันเดี๋ยวทำมันนี้แหละ
ครับอ่า
อ่าและแต่ว่าเราเลือกที่ทำอะไร
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นเราจะพาไปเรียนรู้ภูมิปัญญาการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับที่กลุ่มวิสาหกิจการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ
ครับ
ให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือทำกิจกรรมจากกลุ่มด้วยนะครับนั่นก็คือการทำสบู่จากน้ำผึ้ง
ครับ
ซึ่งโปรแกรมนี้เราก็เซตโปรแกรมประมาณไม่เกินสี่โมงเย็นนะครับอันนี้จะเป็นโปรแกรมที่เราพกโยงในกิจกรรมของโคกหนองนาให้เป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนท่องเที่ยวชุมชนด้วยครับ
เป็นการสอดแทรกปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปในการท่องเที่ยวด้วยเป็นความคิดที่ดีมาก
ครับมันใช่ครับ ครับใช่ครับเราจะใช้ต้านทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนนี้แหละนะครับมาสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับโดยการทำเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ครับ
นะครับ
ได้ข่าวว่าตีเที่ยวทีนี้ช่วยมากนะครับ
ช่วยมาครับที่เขาการโรดนะครับถ้าว่าอาจารย์สนใจนะครับก็เข้าไป
มี
เยี่ยมชมได้ที่เพจของในหนังนะครับ
อ๋อมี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 เพจอยู่
บ้านในหนัง มีเพจของในหนังด้วยนะครับ
เบอร์ เบอร์โทรผู้ใหญ่ก็ว่ามีใครสนใจอยากจะมาเที่ยว
ครับก็ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ผู้ใหญ่เลยก็ได้นะครับศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองเจ็ดสาม สามเจ็ดเก้าแปดนะครับเรามีอาหารมีไก่มีเรือไหวบริการเรียบร้อยหมดนะครับแต่กระป้าเขียวตั้งตามโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ก็
ขอบคุณมากครับ
ก็ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่ก็เป็นประธานเครือข่ายโคกหนองนาของจังหวัดกระบี่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็วันก่อนก็มีการคัดเลือกประธานระดับอำเภอนะครับก็มีคุณบรรจบ
ครับ
นะครับเป็นประธานระดับอำเภอทีนี้ระดับจังหวัดก็มีการคัดเลือกประธานจังหวัดก็เดี๋ยวประชุมกับโหวตผมเป็นประธาน
ครับ ครับ
นำในเรื่องของ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงของโคกหนองนาจากจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อวันศุกร์นี้ผมก็ได้คุยกับทางประชารัฐนะครับพอเราจะวางแนวทางในเรื่องของการสร้างตลาดให้กับกลุ่มโคกหนองนาของเราด้วยนะครับ
ครับ
ว่าทำเพื่อเราปลูกแล้วเราจะต้องมีตลาดให้พวกเราได้ระบาย
ครับ
เพื่อขายสินค้าของเราด้วยนะครับอันนี้เราจะสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชนและการระบายสินค้าออกไปสู่ท้องตลาดด้วยครับ
ครับ อืมสุดยอดมากเลยครับ
ครับผม
ครับก็อ่าขอบขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะดูบริเวณรอบๆดูอ่าการเอามื้อสามัคคีที่บ้านผู้ใหญ่นะครับ หลังจากมาถึงนี้ปรากฏว่ามีคนเยอะแยะเลยครับมาช่วยกันทำงานผู้ใหญ่
ครับ
ทำให้แบบการทำโคกหนองนาเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกขึ้นมามากเลยครับจากที่ว่าเราต้องทำอยู่คนเดียวใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ครับเป็นเรื่องอ่าครับ ครับ เอ่ออันนี้เป็นกิจกรรมที่ว่าเอ่อเอามือสร้างมากี้ก็คือเอามือสร้างมากี้ก็คือการลงแขกสมัยก่อนนี่นะครับการลงแขกสมัยก่อนเรามาช่วยกันทำเลยครับป่ากาอ้อกันมาเองมากินกันเองนะครับสร้างความคุ้นเคยสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะนะครับ
ครับ ครับ
อย่างน้อยเรามากันได้รู้จักเพื่อนได้รู้จักปักหัวกันนะครับเป็นการต่อยอดกันแล้วนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากพุยนาคลองท่อมครับ
มาจากไหนครับ
มาไอ้เนื้อโครง
เนื้อครองนะครับ อ่า
เนื้อโครง
อ่า
ประกาศใสประกาศใส
ปากคาใส อ่าแนะนำตัวให้ครับ
ครับผม ประกอบไหลทองนะครับ ซี แอล เอ็ม ตำบลพุยนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับแปลงใหญ่สิบห้าไร่ครับ
ครับผมชวนเจ้าคุกครับ
อันอัน
แปลงใหญ่
อ๋อ
ซี แอล เอ็ม ของประกาศใสเนื้อโครงสิบห้าไร่เหมือนกัน
อันนี้ก็จ้างมาว่ามาช่วยแบบเราเนี่ย
มามาช่วยครับเอามื้อสามัคคีครับออกปากครับอ่านออกปากครับ ก็เดือนนี้ของเดือนสิงหาเดือนดี
อ่า
ก็ช่วยกันแปลงของผู้ใหญ่สุชาวันศุกร์ครับเป็นแปลงแรกของจังหวัดกระบี่ที่ช่วยกันเอามื้อสามัคคีในวันนี้ครับ
ออกอ่าออกออกปากนี่คืออะไรบีออกปากหรือเปล่ามือนี่
ออกปากการออกปากคือเป็นภาษาใต้นะครับที่ใช้กันตั้งแต่สมัยก่อนแต่มาตอนนี้ไม่ค่อย
ครับ
ได้ใช้กันแล้วออกปากหรือว่าลงแขกนะครับ
ออกปากคืออะไรออกปาก จ้างหรือว่าไปช่วยเฉยๆหรือว่า
ออกปากไปช่วยอย่างเดียวครับถ้าว่าภาษาใต้คือไปโอปะไปเจ้านี่วันนี้ต่อเจ้าไปเจ้านู่นครับ
อ๋อ ครับ
ออกมาเดี๋ยวไม่ออกตัง
แล้วอันนี้อันนี้อันนี้นี่เจะของแปลงเตรียมไว้ให้หรือว่ามันเป็น
อ๋อจอบนี้หรือว่าไม่กู้แล้วไอ้นี่ก็เอามาเองครับ
แมคโครมือถือตัวเล็ก
ครับ
อันนี้ก็เอามาเอง
ครับ
เข้า
อ๋อไม่เอง
ข้าวเอามาเองแต่ว่าแก้มาลืมครับวันนี้
นี่แต่น้ำตกส
<laughs> นำแต่นำกล้องตกจ้อใช่ไหม
แต่โรก้าว่าเหมือนกดเพื่อแล้วครับ
แล้วนี่กล้องใครกับนี่กล้องตกจ้อกันไหมเจ้านี่
นี่พวกได้ก็กลุ่มตัว
ตำเล่ดี
ไม่กลุ่มตัวก็
อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือทำอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับตำอยู่ด้วยครับ
เข้าไป
ตำอยู่ด้วยปลูกเอง
ครับ
กินเองครับ
อ่าก็ไปเติมกี่รายครับที่ทำอยู่
สิบห้ารายครับ
อืมเป็นแปลง ซี อาร์ เอ็ม ด้วยนะครับสิบห้าราย
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือพลัดกันมาช่วยใช่ไหมครับ
พัดกันมาช่วยหรือว่าอ่าเอาการจอแรงก้องกระบี่หรือว่าออกปากนี่ก็ เดือนละครั้งครับก้องระดับระดับจังหวัดนี่จะจะทำเดือนละครั้งแต่ว่าระดับตำบลหรือว่าระดับอำเภอนี่เราจะย้อยไปอีกทีนึงนะครับ
อ่า อ่า
ครับ
อ่าอ่า
เพราะว่าถ้าว่ามันที่มาเกินไปกิจกรรมตัวนี้มันทำให้เบื่อครับแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีตังค์ใช้มันใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> สร้างความหลากหลายให้กับพื้นที่ด้วยครับ
ครับอืม หมายถึงว่าทางจังหวัดนี่เราจะเวียนกันไปช่วยใช่ไหมพี่เติม
เวียนไปช่วยครับทางจังหวัดนี้เวียนไปช่วยครับ
อ่า
ซี แอลเอ็ม ก้องจังหวัดกระบี่ก็ ได้ช่วยหมุนเวียนกันไปช่วยไปแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ในการทำงานของแปลงแต่ละแปลงครับ
ครับแล้วปีเตอร์ว่าดีดีไหมครับแต่ว่ามีมีมีเรื่องแบบนี้
ดีครับดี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 มากๆเลยอย่างน้อยก็ได้มาพบปะได้มาเปรกเปลี่ยนเรียนรู้ได้เอาสิ่งดีๆของแต่ละแปลงเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ก็ในแปลงของตัวเองด้วยหรือว่ามาหาความรู้เพิ่มเติมของได้รับคนบางคน
อ๋อ ครับอืมพี่ว่าดีไหมไอ้พันปีเอ็นพันปีมั่งประมาณทำตั้ง
ครับครับ
ดีดีดีได้ละมาได้ละมาเล่ของเพื่อนนี่ดีเราทำเองจนโบแล้วพี่ ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ทำเองทำไม่เล่ก็เคยทำเองทำทำจนโบปน
ครับ <laughs>
ให้ก่อนเล่ของเพื่อนเราพอได้ มีความคิด
ครับครับ
เออของเราตรงนู้นทำได้นี่ปรับปรุงได้นี่นั่นน่ะได้
อ่า
อย่าอย่าอยู่แต่ทวน
ครับ
อยู่แต่ทวนเนี่ยมันก็อยู่คนเดียว
อืม
<laughs> อยู่แต่ส่วน
อย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียว
อยู่อยู่แต่ส่วนมันอยู่คนเดียวนะ
อ่า
จริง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 เห็นด้วยครับ <laughs> ครับขอบคุณมากคร
ครั
บั
บ
มาจากไหนกันครับนี่
จากคนม่วงกับ
คนม่วงใช่ไหมฮะไอไอ
โกย่างตำบลโกย่าง
อ๋ออ๋ออ๋อเดินทางมาช่วยผู้ใหญ่
ครับ
ครับมาทำมาทำมันผู้ใหญ่นะครับมาช่วยกัน
ครับ
ครับไอไอไอนี่ก็เรียกอะไรครับนี่
อ่า ทะเวียนกับทะเวียน
เสวียน
เสวียน
ทะเวียน
อ๋อไอ
อ๋อ
ไอไอเราทะเวียนนี่มันมันใช่ปันผือมันมีประโยชน์อะไรครับ
อ๋อ ใส่ใส่ใบไม้ใส่ดินได้ได้ไหม
อ่า
เพื่อนจะก็ปลูกกิ้งมิ้นได้ได้
อ่า
อ่า
ครับ
ช่วง
ครับแต่ครับเดี๋ยวไปบ้านก่อนนะครับ
ใส่ปลาดินกะไร
ช่วงดูดู ช่วงดูดูแรงคือทำ
<laughs> อ่าไม่ใช่ครับที่โกงานครับ
ช่วงดูดูแรงให้มันชุ่มชื้นได้
ครับอืม
กับน้ำให้มันก็ช่วยชุ่มชื้นให้ได้
ครับอืม
ว่ามันได้เอ้ยจ้า
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
อ่า
นะอ่า
อ๋ อ
อันนี้อันนี้ก็คือ พอเราทำแล้วซึ่งเราก็เอาใบไม้ใช้ใช่ไหมครับเอาเหมือนกับว่าเป็นตีมักปุ๋ยไปเลยใช่ไหมครับ
กับใส่ใส่มา
หรือในวีขี้วัวกันวิวัวกัน
กับ
อ่าเหมือนว่ามักแบบธรรมชาตินะ
ใส่ได้
กับ
อืม อันนี้เขาเรียกซาเวียนกับเป็นการมักปุ๋ยอ่าแบบธรรมชาติคือ
ตอนดูดูแรงก็คือรดน้ำมันก็ชุ่มชื้นไประยะนึงไม่ต้องรดทุกวัน
ครับครับ สามารถเก็บความชื้น
ครับเก็บความชื้นได้ครับ
ได้ครับเป็นปุ๋ยหมักได้
ซึ่ง นั้นมันเป็นปุ๋ยได้ซึ่งทีหลังเราจะเสริมได้
กับ
ครับ
เอาใบไม้มาใส่ใส่ได้อีกตลอด
ครับอืม
เราไม่ต้องไปไปไปจุดไปทำลายแบบอื่น
ครับ
มาใส่ในปุ๋ยไม้นี่
อืม
อันนี้ก็เราสามารถปลูกพริกปลูกได้ได้
ปลูกผักปลูกได้ในนี้ได้นะ
กับปลูกผักปลูกได้ได้ปลูกพริกได้
ครับครับอืมขอบคุณค่ะคุณน้าก่อนครับขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
คนเดียว นะครับก็อยู่ที่โคกัน ก็ไอ้หมายเมื่อเช้าจอดรถเอ็นไอ้การเอามือนี่ครับรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเมื่อว่าผู้ใหญ่จะ ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวใช่ไหมครับเมื่อก่อนพุทธอยู่คนเดียวซึ่งวันนี้แบบ มีคนเต็มหมดนะครับรู้สึกว่าเป็นเรื่องดีดีมากๆครับผมอยากให้เรื่องราวตรงนี้ ไประดับโลกเลยไม่ใช่ว่าไประดับ ประเทศนะคือไอ้เขาเห็น ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมเองนั้น ทำมาสี่ปีแล้วก็คือผมติน คำสงสัยเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ แต่ก็ยังคิดว่าหลายๆคนที่ เพิ่งเริ่มนะครับ ก็อาจจะเจอปัญหาบางครับ แต่ว่า ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดกับคน ทำเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ความขาดแคลน ความขาดแคลนนี่ไม่เป็นนะทุกคนขาดแคลนเม็ดแต่ว่าในมิติต่างกันเหมือนหัวหน้าก็จะอาจจะขาดแคลนกันในมิติหนึ่งแล้ว เราทำแบบนี้เราก็ มีความขาดแคลน มิติหนึ่งครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ความขาดแคลน แต่ว่าเราอย่าเอาความขาดแคลนมาเป็นข้ออ้างใช่ไหมครับมีหลายๆคนที่แต่บ้านก็บอกว่าเออกล้วยทำได้แล้วบอกว่ามันมีตังค์ นั่นคือข้ออ้างกล้วยทำได้แล้วมันมี ที่ดินใช่ไหมครับนั่นคือข้ออ้างว่าที่เขาไม่ได้ทำเพราะเขาไม่มีตังค์ไม่มีที่ดินแต่จริงๆแล้ว ก็ไม่เข้าใจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมากกว่าถ้าคนเข้าใจจริงๆเมื่อในเรื่องว่าก็คือจะไม่มีคำว่าข้ออ้างหลุดออกมาจากปากเลย จริงๆบางทีผมก็ไม่มีตังค์ถ้ามีเพลงไหนลงลงมือถึงผมไม่ได้ไป ให้เข้าใจเลยว่าไม่มีตังค์ได้มัน ก็คือ ก็คือ ช่องคนเกวนเนี่ยสี่ปีเต็มๆถือว่าไม่เคยได้ห้าตังค์เลยก็ไม่มีรายได้เลย ปีแรกปีสองก็จ่ายตังค์ที่เก็บมา ปีสาม
ได้ได้ได้
จ้ะไอปีสามนี่ก็ เริ่มเริ่มเริ่มหมดกับเริ่มหมด แล้วก็ปีที่ที่นี่ก็อยู่ได้กับว่าค่ายวัวเพราะว่าพอจะออกค่ายมาเจ็ดเส้นใช่ไหมครับผมต้องทำหลายๆอย่างผมก็ค่ายวัวกับค่ายรถ พอปีปีปีที่สามเราค่ายรถนั่นเองนะ คือ แปลว่า มีรถมีรถราคาตามเส้นเนี่ยแต่เราก็หาวิธีว่าไอ้มีรถด้วยแล้วก็ไอ้ได้ทำเรื่องนี้ไปด้วยครับก็คือเปลี่ยนรถจากราคาตามเส้นมาเป็นอกบื้นมาเนี่ยก็คือเอาตังค์อีกส่วนต่างนั้นก็ไปทำในสวนมาเนี่ย พอปีนี้ก็ค่ายวัว ค่ายวัวกับรถคันหนึ่ง ก็เม็ดแล้วทีนี้ไม่มีได้ค่ายเลยอยากว่าเจ็บตัวเพราะว่าไม่ค่ายเลยว่าเวลาเกือบเรือร้อนจริงๆคนนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าถ้าไม่ได้ไปก็ให้รู้เลยว่าพี่กล้วยไม่ได้มาแล้ว แต่ ในความเข้าใจ ว่า คือตอนแรกแรกกับแฟนว่าเออนี่เราจนขาดแล้วครับ ก็แต่ว่าเรามีเวลาเรานั่งพิจารณา เพื่อนหลายๆคนที่ว่าเคยอยู่ด้วยกันเมื่อก่อน พอเราเล่ๆเราโอ้ เวอเราไม่ได้จนกับแกเราแบบต้องการอยู่แบบเปรียบหายแต่คนที่จนคือเพื่อนเพื่อนเราที่ว่าพยายามดิ้นรนหาเงินเพื่อไปจ่ายของเพ่งๆเนี่ยไอ้นั่นคือเขาจนว่าเราแล้วอันนี้เราไม่ดิ้นรนเดียวแต่เราไม่มีทางนะเองก็อยากให้เป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนทุกคน บางคนก็ตีใช่ไหมครับ จะเจอปัญหา แต่ว่าเราต้องอยู่กับปัญหามันให้ได้ครับเมื่อที่ในหลวงบอกว่าความฝันไม่ใช่ปัญหาปัญญาและความอดทนครับก็คือผมจะทำเพดานบ้านข้างบนนะไม่มีทางสื่อเล็ก เราทำหรือ เราก็หาวิธีเราก็ไม่ต้องทำเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมครับไปปลูกไอ้อื่นก่อนทำโน้นก่อนทำนี่ก่อนนั่นไม่พอเรามีห้าไร่อย่างที่เราจะทำได้ พอมีตังค์ปุ๊บกลับมาทำอันนี้แหละ ก็คือเราก็ได้ครับตรงนี้ครับผมผมเชื่อว่าพอผมสี่ปีเดือนตุลานี่ก็ครบสี่ปีเต็มเลยที่ว่า ผมอยู่ในสวนนะครับแล้วก็ทำงาน คืออยากให้ทุกคนเน้นมือนะก็คือได้รู้ว่าเออเวลาลูกหน้ามันเอกเป็นเรื่องนะนะนะ สี่ปีเต็มเนี่ยผมทำเนี่ยผมเจออะไรไล่ไล่เหลืองเลยก็เข้าใจก็อยากให้ไล่ๆคนที่เริ่ม อย่าท้อครับอย่าท้อ ไอไอไอ มีความศรัทธาคือเพราะมันมีศรัทธาเป็นเดิมนะมีศรัทธาสูงเลยแล้วผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยท่านจะเข้าใจว่า สวรรค์เนี่ย เราไม่ต้องรอให้ตายก่อนต่อไปครับคือท่านสามารถ ขึ้นสวรรค์ได้ตอนที่มีชีวิตตอนนี้เลย ประมาณสามปีกว่าเนี่ยที่ในสวนผมเนี่ยผมเริ่มเห็นไล่อย่างครับเห็นต้นไม้ ที่มันแบบเป็นดอกเอ็นนกเอ็นโน่เอ็นปูเอ็นปลา มีของกินเต็มไปหมดโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเนี่ยคือสวรรค์จริงๆมีหลายคนเป็นร่วงนะ บอกผมเท่าบอกผมว่าแล้วรู้กี่ยุเป็นปลื้อนะมึงถ้ามึงไม่มีตังค์นะ ผมก็หง ก็ไม่อ่านตอบกับตาม เพราะว่าผมมีไปอ้าตังทำไรเลยเวอ ข้างๆบ้านผมเวอของกินไรมันเต็มหมดแล้วนะต้นไม้ เกือบสามพันกว่าต้นเลยผมปลูกไป ตึกก็ผลไม้นี่มีอย่างหมดเลยปลาโอ้ยปู บ้านก็มี แล้วลูกผมไปดิ้นรนเรียนไปแกล้งกันทำงานไปแกล้งกันหน้าเอินทำไรถ้ามันไม่ขี้กลานนะมันนอนอาปากอย่างเดียวนี่ ไม่ตายผมรับรองได้ ผลผลผลไม้ตัดได้ปากอย่างนั้นครับแต่ว่าอย่าไปอาปากใต้ต้นเรียนอย่างเดียว นี่ ก็ ไม่รบกวน เดี๋ยวคุยนะน้องอ่ะ ก็เออเออเดี๋ยวอยากควักทุกฐานที่ที่เริ่มต้นไหมนะครับถ้าว่า เอ่อท่านเจอปัญหาได้ท่านคิดว่ามันเป็นปัญหานะครับ ส่งมาในกลุ่มไลน์มาหาผมเลยครับเพราะว่าผมเชื่อว่า เอ่อปัญหานี่จะไม่สามารถ ทำให้ได้เราได้ถ้าเรา เข้าใจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อย่างแท้จริงครับ
ค่ะ เรียนผจนะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่เอาพัฒนาการอำเภอเมืองนะคะบิวนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านและก็พี่น้องโคกน้องนาทุกๆคนนะคะ อมรรัตน์นวลซีรีนะคะ เป็น ซี แอล เอ็ม ตำบลผุเตียวอำเภอเข้านมนะคะ ก็พันตัวเอง
ก็ตาม หน้าว่าเม็ดเม็ดมดฮัลโหลกา ได้ ปลูกยาแฝกปลูกไม้เพื่อเป็นที่มงคลให้กับแปลงนะครับแล้วก็สำหรับปีนี้ก็เช่นกันกับผมจองไว้วันที่สองธันวาคมครับเพราะไม่ให้ตรงวันที่ห้า เพราะหน่วยงานราชการตรงนั้นก็จะทำกิจกรรมกันเยอะซึ่ง
เตรียม โคกหนองนาพัฒนาชุมชน
ก็จะคุกลัก ซึ่งผมจะทำวันที่สองธันวาครับน่าจะตรงกับวันจันทร์
เพลงสนุกสนุกอ่ะ โคกหนองนา
ครับแต่ว่าขาวๆก็ ทำในกิจกรรมวันดินโลกเพื่อถวายกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
เออ ไอ้เพิ่งเธอเธอคุมเสียงเสียงเธอไม่ต้องไปไหน เออ จ้า
ภูมิปัญญานี้มีค่ามากมายยิ่งนัก เห็น
โอ้ลำสวยกันทุกคนเลย
แผ่นดินคำเลิศ
ลำวงโคกหนองนา
อยู่ดี
อ้าว
ทั่วหน้าศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล
โชว์ อ้าวตัวเล็กลำลูก
แผ่นดินทองพืชพันธุ์แบ่งปันเกื้อกูล จิตอาสา
จ้ะ
มาจับมืออุดหนุนก่อร่างสร้างความสมบูรณ์ เอื้อเฟื้อเจือจุนให้มั่งคั่งยั่งยืน
รำวงรอบต้นไทร
ลำวงโคกหนองนา
รำวงโคกหนองนา
อ้าวปรบมือ ผู้ใหญ่ตอนบ่ายมีงานอะไรมาชี้แจงหน่อย
นี่แหละของจริง